สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ท่านผู้ชมคะ มีที่ไหนสวยกว่านกบ้านน้องปลื้มไหมคะ สำหรับอ่า ลูติโน่ pearl สวยๆค่ะ จากกล้องยังไม่คมชัดเท่าไหร่นะคะ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่านี่ ขอบอกว่า เลิศค่ะ อีหลี มันดูจากกล้องมันไม่สะใจค่ะ อยากให้มาเห็นตัวจริงๆจังเลยค่ะ ว่านางสวยแค่ไหน ดูนะคะ นางมีสร้อยตรงคอค่ะ สวยงามมากๆค่ะ โอ้โฟกัสนะลูกจับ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  จับนะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวดู สวยนะนางมีสร้อยตรงคอสวยมาก นี่ยังขึ้นไม่หมดนะคะ อ่าสำหรับลูติโน่เนี่ยก็เรื่องหัวเถิกหัวล้านมันก็เป็นปกติของเขานะคะ แต่สำหรับน้องบ้านน้องปลื้มมันก็ไม่ได้เถิกไม่ได้ล้านจนน่าเกลียดนะคะ เพราะว่าขนเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ปิด สำหรับตรงปลายนี้คะ ตรงปลายนี้ก็จะเป็นสีออกส้มๆค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ นิ่งๆหน่อยหนู เห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยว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 โฟกัสหน่อย จับหน่อย จับหน่อย โอ้ ขอบอกว่า อืม คุณลูกค้าท่านนี้ ตาถึงมากเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย สวยจริงๆ อืม ไม่ถึงเวลากินแล้วร้องหิวอีกแล้วเหรอ วันนี้อ่าจับน้องมาถ่ายในบ้านค่ะ แสงมันก็เลยไม่ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าไปหน้าบ้านนะคะ แสงจะคมชัดมากเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ทีนี้คือน้องโตแล้วค่ะ เรากลัวว่าเขาจะบินพุ่งค่ะ เนี่ย วัยเนี้ยกำลังบินเลยค่ะ ดูนะคะ <laughs> อ่าออกกำลังกายเนี่ยค่ะวัยเนี้ยพุ่งได้เลยค่ะ ก็เลยเอามาเล่นหลังบ้านนี่แหละค่ะ ไม่กล้าเสี่ยงค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนี้คือเขามีเจ้าของหมดแล้วค่ะ หกตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ อ่า ลูติโน่นกบ้านน้องปลื้มค่ะ ลูติโน่ pearl ค่ะ ลูติโน่ pearl pied ค่ะ เอามาอวด เอามาชม เอามาอวดท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ จองตั้งแต่ อ่า ยังเล็กๆอยู่ค่ะ <laughs> ยืมรถพี่ปื้มหน่อยนะครับ อืม ยืมรถพี่ปื้มเล่นหน่อยนะครับ น่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะบินไปแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะถึงไม่กล้าออกไปข้างนอกค่ะ ไปอีกแล้ว นายลงมาลูก ดูมาจับหวดเข่ายาย ลงมาลูกลงมา นี่แหละค่ะทำไมถึงไม่เอาไป ถ่ายหน้าบ้านค่ะท่านผู้ชม นางกำลังบินค่ะ
สงสัยอะไรเหรอ จันกระจังไอ้หนูสงสัยอะไรอ่ะ สงสัยอะไรลูก
ร้อนค่ะ งามแต่งามว่าลูติโน pearl pied สวยๆค่ะ ดู pied นะคะ ลูติโน pearl pied จับหน่อยนะลูก
โฟกัสนะ
ดูตรงหัว ขนตรงหัวยังออกไม่หมดนะคะ ก็สำหรับนกบ้านน้องปลื้มถ้าออกมาลูติโน pearl pearl pied ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สวยๆแต่ละรอบแต่ละรอบก็ออกมาให้อ่าได้ชม อ่าตัวสองตัว อืมนกกลุ่มนี้เขาจะเป็นอะไรที่เลี้ยงยากนะคะท่านผู้ชม นะ คือ เราต้องกล้าที่แบบอืม นะ ถ้าเขาออกมาปุ๊บเนี่ยถ้ายังเอาให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงอยู่ อัตราที่จะรอดมันก็ มีน้อย ถ้าไม่ทับตายก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าปัจจัยข้างนอกเสียงดังค่ะ เสียงรถเสียงอะไร เออ สำหรับนกอ่า cockatiel เขามีนิสัยขี้ตกใจง่ายค่ะ อ่าพอเขาฟักออกมารู้แล้วว่าเป็นลูติโน่ ยายก็จะรีบเอาออกมาป้อนเองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อให้พ่อให้แม่เขาดูสักวันหนึ่งถ้าเขาดูแลดีก็ให้วันสองวัน แค่นั้นแหละค่ะแล้วยายก็จะเอาออกมาเองค่ะ เราไม่ไว้ใจค่ะ ว่าแม่เหยียบตายค่ะสำหรับลูติโน่นะถ้าเป็นลูติโน่อ่ายายจะเอาออกมาอนุบาลเลี้ยงดูเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ การอดหลับอดนอนมันก็คุ้มค่านะ สำหรับการได้เห็นลายแบบนี้ และยิ่งรู้ว่าโอ้น้องได้ไปอยู่กับคนที่เขารักนกจริงๆเขาพร้อมที่จะดูแลและ support อะไรหลายๆอย่างที่จะตามมาเนาะ อ่าเหมือนคนเราเจ็บป่วยก็ต้องได้รักษา นกก็เช่นกันค่ะ ยิ่งเรารู้ว่าเออได้จะจะได้ไปอยู่ในบ้านคนที่เอ่อเขารักนกจริงๆเรายิ่งดีใจค่ะเรายิ่งเรายิ่งดีใจค่ะและเราก็ยินดีที่จะส่งมอบความสุขให้แบบ อือหือ มันภูมิใจค่ะ ที่ว่าลูกหลานเจ้าของได้ไปอยู่ในบ้านที่อบอุ่น มันชื่นใจนะคะ ไอ้หนู มันค้นตามันไปโดนแน่ๆเลย มันจะเคืองตาลูก อืม ดูนะคะ นกแข็งแรงดูตาค่ะ ตาใสแป๋วแหวว <laughs> เอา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 ยังลูกยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน ยังไม่ถึงเวลา อ่าวันนี้ก็เอาลูติโน่มาโชว์ไว้ขี้ <laughs> ไม่ต้องไปขี้เดียดหรอกค่ะ ขี้ขี้นกเฉยๆนี่แหละ <laughs> ขี้ใส่หัวสีใส่กระบาลมาก็ <laughs> เช็ดเอาล้างเอาจบ เนาะสำหรับคนรักนก ความรักที่ไม่มีข้อแม้ อืม สวยๆงามๆ วันนี้ยืมรถพี่ปื้มมาเป็นฉากให้หน่อยเนาะ อืม ซูมค่ะซูม ซูม มีที่ไหนสวยงามเท่านกบ้านน้องปลื้มไหมคะสำหรับลูติโน่เพิร์ลลูติโน่เพิร์ลพาย นางมีสร้อยด้วยนะคะ สร้อยนางสวยค่ะ อืม อืม ไหนดูสร้อยหน่อยสิ เออ ดูนะคะท่านผู้ชม ซูมค่ะ ซูม ซูมค่ะ ซูม เนาะ เนาะ อืม ซูมค่ะ ซูม ซูมค่ะ ว้าว ว้าว อืม ว้าว อืม เอาโชว์หน่อยสิ เอาโชว์หน่อยสิ เอาแบบเต็มเต็มสิ แบบเต็มเต็มสิ เออ อืม ตัวจริงเนี่ย ตรงนี้จะสีเหลืองเข้มเลยนะคะ เอ๊ะกล้องอ่ะ มันไม่ชัด มันไม่เหลืองอ่ะ มันซีดค่ะ เนี่ย บริเวณนี้จะเป็นสีเหลืองเข้มเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า ลูติโน่สวยๆงามๆ มายนโฉมสักหน่อยนึง เออ รู้แล้ว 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 อีโนของแม่ ทองอุไร อืม สีไม่โดนใจเลยลูก อืม แฟลชช่วยสักนิดนึงสิ หนูอยากขี่จักรยานแม่หนูอยากปั่นจักรยาน <laughs> จักรยานมันเสียแล้วลูก จักรยานพี่ปื้มมันเสียแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาลูติโน่สวยๆงามๆน่ารักน่ารักอ่ามาฝากท่านผู้ชมให้ชมเป็นอ่าเจริญหูเจริญตานะคะ <laughs> ของสวยๆงามๆก็อยากโชว์ค่ะ อืมแต่ใดๆแล้วก็คือว่าน้องมีเจ้าของมีพี่ปกมีอ่าอ่ามีผู้ปกครองแล้วนะคะ นกบ้านน้องปลื้มก็ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดนะคะ สวยๆงามๆราคาก็จับต้องได้ค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มเนาะ ก็ถ้าท่านใดชื่นชมชื่นชอบสไตล์การทำนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ก็อีกหนึ่งรอบก็จะปิดค่ะ ปิดแล้วก็อ่า ปิดรังค่ะสำหรับปิดรังพ่อแม่พันธุ์ อ่าเราก็จะบำรุงพ่อแม่พันธุ์ค่ะ ก็เหลืออีกหนึ่งรอบก็สิ้นสุดประมาณเดือนนู้นเมษาค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืมก็หลายๆท่านก็ มาเห็นลายมา มาเห็นสีมาเห็นลาย อ่าของลูติโน่ pearl pied หรือว่าลูติโน่ สวยๆงามๆ ก็ มีการทักทายจองล่วงหน้ากันเนาะแต่ก็ยังนะคะท่านผู้ชมค่ะบางทีอ่ะ การที่เราตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะมีความหวังว่าเขาจะต้องมีเขาจะต้องได้เขาจะต้องมาอะไรประมาณนี้มันจะไม่มานะคะท่านผู้ชม อืมเหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ มันจะไม่มามันจะไม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราทำเฉยๆไม่ค่อยสนใจ เอ่อทำแบบเฉยๆประมาณนั้นน่ะมันก็จะมีมาให้เห็นแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม พอรู้ว่าเป็นลูติโน่ปุ๊บอยากจะรีบแยกออกมาเลยค่ะ สำหรับลูติโน่เนาะ อืม นี่แหละค่ะผลงานของการอดตาหลับขับตานอนดูเขาตั้งแต่แกะออกจากไข่ ดูตั้งแต่เขาฟักวันแรกค่ะ ความสวยความงามก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ่าสำหรับนกบ้านน้องปลื้มยายก็เป็นคนเลี้ยงดูดูแลเองอนุบาลเองนะคะอ่าสำหรับการ เลี้ยงดูอนุบาลนกลูกป้อนนะคะยายจะเป็นคนดูแลเองค่ะ อ่าสำหรับเรื่องการติดต่ออ่าลูกค้าอะไรเนี้ย ยายก็ยกให้คุณตาค่ะสามียายเป็นคนอ่าคอยดูแลนะคะ คือยาย พิมพ์ไม่ค่อยคล่องคุยไม่ค่อยจะเก่ง อ่า ตัวหนังสือพิมพ์อยู่ตัวหนึ่งลบไปสามหน้า <laughs> จิ้มอีกตัวหนึ่งมันไปอีกตัวหนึ่งยายไม่ถนัดค่ะ นะ อ่าคุณตาเขาคล่องค่ะสำหรับยายก็มีหน้าที่คอยดูแลคอยเลี้ยงดูพวกเขาเหล่านี้แหละค่ะ อ่า เป็นแม่นมของนกลูกป้อนนะคะ อ่าหลายๆคลิปที่ยายลงเกี่ยวกับอ่าการดูแลนกลูกป้อนตั้งแต่อ่า แรกเกิดนะคะท่านผู้ชมคะก็สามารถไปรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ การพูดอาจจะติดๆขัดๆมั่งแต่ก็แชร์จากประสบการณ์ในการดูแลน้องนกโดยตรงค่ะ อืมปัญหาต่างๆที่เราเห็นเราผ่านมาเราก็เออ ได้เออเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้อีกหลายๆชีวิตเนาะ กรมอุตุกรมอุตุแจ้งมาว่าอ่าอากาศจะเริ่มหนาวเย็น อืมแต่สระบุรีนี่ขอบอกค่ะร้อนค่ะ ยิ่งในหมู่บ้านนี้นะโอ้ร้อนค่ะ เพราะว่าบ้านมันไม่ใช่อ่าอิฐแดงค่ะมันเป็นอิฐปูนสำเร็จค่ะตอนกลางคืนก็ไอ ไอปูนออกร้อนค่ะสงสารน้องนกเหมือนกันค่ะ พัดลมกี่ตัวกี่ตัวก็ยกให้หมดเลยค่ะ คุณตาเขาออกกะบ่ายมาเนี่ยเขาก็จะเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้ค่ะ <laughs> เฉพาะเด็กข้างในนะคะ แต่ข้างนอกก็เอาพัดลมไปสองตัวค่ะ <laughs> ค่าไฟบานตะไทยเลยค่ะ <laughs> มันร้อนจริงๆค่ะ สงสารเนี่ย เนี่ยมานั่งอยู่ข้างนอกก็ หอบแฮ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 บกันนะ แต่ก็เพลินดีเนาะ <laughs> นั่งดูเขาเล่นนะเขาเพลินดีค่ะ อันนี้เนี่ยเรียบร้อยมากนะคะ แล้วก็จะมีบางช่วงเหมือนปูจับใส่กระด้งเลยค่ะ ก็เห็นลูกหลานกินอิ่มนอนอุ่น ร่างกายแข็งแรงอ่ะ คนเป็นแม่นมก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุขเนาะ ความสุขของคนเลี้ยงนกค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย ตะมุตะมิ อ้วนตะมุตะมิ สำหรับวิธีชงอาหาร อ่า ลูกป้อนชงแบบไหนชงยังไงนะคะ ยายได้อัพคลิปลงแล้วก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปชม <laughs> ช่วยแชร์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ยายก็ทำแบบ เออ ในความรู้สึกของยาย ในความเข้าใจของยาย ก็เลี้ยงเข้ามาเป็น ร้อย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 ตัวแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มก็ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดนะคะ ราคากันเองจับต้องได้เนาะ ไม่แพงหรอกค่ะ อืม ยิ่งท่านได้รู้ว่า อุ้ยลูกหลานฉันไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้ มีลูกมีหลาน โอ้ สวยๆงามๆ ฟังแล้วมันก็ชื่นใจค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ยายก็ขออนุญาตรันคลิปยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่ายายอยากได้อ่าชั่วโมงการดูค่ะท่านผู้ชม อ่าชั่วโมงการดูก็ยังไม่ได้ผ่านกฎอ่าของ YouTube นะคะ ยายก็อืมได้กำลังใจกับท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ช่วยดูคลิปให้ อ่าคนเลี้ยงนกเนาะก็ไม่รู้จะอ่าโหลดคลิปอะไรอัพคลิปอะไรให้ดูก็นอกจากเนี่ยค่ะ น้องนก อ่ามีความรู้ดีๆก็อยากเผยแพร่อยากแชร์ประสบการณ์อะไรประมาณนี้เนาะ อ่าสำหรับชีวิตแม่นม ก็นี่แหละค่ะ น่ารักตะมุตะมิ <laughs> อ้วนตะมุตะมิ อดตาหลับขับตานอนเห็นเขาเติบโตมาสวยๆงามๆมันก็ชื่นใจนะคะ ความสุขของคนเลี้ยงนกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบ สไตล์การทำนกบ้านน้องปลื้ม สวยๆงามๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาฝากท่านผู้ชมเนาะ ยายก็เงอะๆงะๆบ้าๆบอๆบางครั้งก็ ตาฝ้ามัวมองไม่ค่อยจะเห็นค่ะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจสวัสดีค่ะ